ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ค่ะ ที่เราจะมาดูนะคะว่าตลอดทั้ง 28 วันหลังจากนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา จะส่งผลในด้านดี หรือมีเรื่องอะไรที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวัง ก็สามารถติดตามได้ในคลิปนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศี ในช่วงระยะเวลานี้ดาวเสาร์ก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนชะตาของตัวเองค่ะ ส่งผลในด้านดีทำให้ดวงชะตาของท่านมีความโดดเด่น แต่อิทธิพลของตัวดาวเสาร์อาจจะไม่ได้ให้อะไรที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วหรือหวือหวานะคะ แต่ก็จะให้ผลในความมั่นคงในความเป็นดาวเสาร์ซึ่งอาจจะส่งผลในระยะยาวค่ะ ซึ่งในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีดาวหลาย ๆ ดวงโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาของตัวท่าน อาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายนะคะที่เกิดขึ้นกับเจ้าชะตาตามลักษณะของดาวแต่ละดวงที่ให้กระแสแล้วก็ให้อิทธิพลที่แตกต่างกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตานะคะ ก็มีความโดดเด่นในมุมของตัวการเงินนะคะ โชคโอกาสดีๆก็มีเกิดขึ้นค่ะ ตลอดจนเจ้าชะตาเองก็มีเกณฑ์จะได้ลาภผลประโยชน์นะจากคู่ครองคนรัก ตลอดจนหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ใครอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองเสี่ยงโชคไปในทิศทางของ เขาเรียกว่าตัวเลขจากคู่ครองหรือคนรักของท่านก็ได้ค่ะ แต่การเงินที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจที่จะได้รับเรียกว่ารับมือซ้ายจ่ายมือขวานะ เพราะว่าภาระของตัวการเงินก็ยังส่งผล กับเจ้าชะตาในเรื่องราวของตัวการเงินที่อาจจะเป็นลักษณะของการเงินที่หมุนเข้ามา แล้วก็มีเหตุเรื่องของตัวรายจ่าย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้มีโชคนะ ตั้งแต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในวันที่ 4 วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้การเข้าสังคมการติดต่อการเจรจานะคะ ในมุมของตัวการงานต่างๆ ก็มีทิศทางในด้านดี อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างนะคะ แต่ก็อาจจะเขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่เจ้าชะตาเองก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคฟันฝ่าปัญหานี้ไปได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลานี้ทิศทางของตัวการเงินของเจ้าชะตา ก็อาจจะอยู่ในช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่ามีรายรับแต่ก็มีรายจ่าย มีรายรับช่วงเช้า อาจจะมีรายจ่ายในช่วงเย็น ก็จะเป็นลักษณะของการเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในวันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้ความสนใจความใส่ใจที่เจ้าชะตาอาจจะมีก็จะมุ่งเน้นมุ่งประเด็นไปในเรื่องของความสัมพันธ์ในมุมของตัวครอบครัวค่ะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการไปเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่ หรือในช่วงระยะเวลานี้ถ้าญาติผู้ใหญ่นะคะ ที่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีความเจ็บป่วย เจ้าชะตาอาจจะต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษ ในช่วงระยะเวลานี้เขาเรียกว่าดวงชะตาของผู้ใหญ่คนในครอบครัวก็อยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีนะ อะไรที่เราดูแล้วไม่ค่อยปลอดภัยยังไงก็ต้อง อยู่ใกล้หมอนะคะ แล้วก็คอยสังเกตสังการในระหว่างในความเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่คนในครอบครัวของท่านค่ะ ในวันที่ 9 วันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้โชคโอกาสทางด้านการเงินก็จะมีเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงเช้าเนี่ยเรียกว่าท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปขอความช่วยเหลือในมุมของตัวการเงินนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของเขาเรียกว่าหุ้นส่วนนะ คู่ค้าคู่สัญญา ตลอดจนคู่ครองแล้วก็เพศตรงข้าม ถ้ามีเกณฑ์เข้าไปติดต่อนะในมุมของตัวการเงินให้ไปในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ มีโอกาสจะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุน ตลอดจนบุตรบริวารก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนตัวท่านเป็นอย่างดีค่ะ ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ดาวพุธนี้จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์แล้วก็ตัวดาวเสาร์ ดาวทั้ง 3 ดวงนี้ก็เรียกว่าให้ผลดีกับเจ้าชะตาค่ะ มีทั้งดาวคู่ที่สนับสนุนกัน โดยเฉพาะดาวพุธที่โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของตัวดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพล ซึ่งตัวดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพสุภะและภพอริค่ะ โชคโอกาสดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา แต่เจ้าชะตาเองก็ยังไม่ควรที่จะประมาทนะ เพราะว่าดาวพุธหมายถึงการติดต่อการเจรจา เมื่อมาโคจรร่วมกับตัวดาวเสาร์ บางครั้งพูดตรงไปนะ อาจจะทำให้เกิดผลเสียกับเจ้าชะตาได้เช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ 11 12 13 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อุปสรรคปัญหาที่อาจจะเกิดความขัดข้องหรือขัดแย้งก็อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ประเด็นข้อพิพาทอาจจะเกิดขึ้นจากการติดต่อการเจรจา หรือคำพูดของเจ้าชะตาอาจจะส่งผลเสียทำให้เกิดความผิดใจ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของตัวคู่ครองก็ดี คนรักก็ดี ตลอดจนหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังคำพูด บางครั้งพูดตรงเกินไปอาจจะสร้างผลเสียให้กับเจ้าชะตาค่ะ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุมเป็นภพการเงินของเจ้าชะตา ซึ่งดาวอาทิตย์นี้จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัส ดาวคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรทางสติปัญญา แต่ดาวอาทิตย์ก็ยังเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นมรณะ โคจรเข้าไปในช่วงระยะเวลานี้ การใช้จ่ายเงินอาจจะมีเกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของตัวรายจ่าย ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการร่วมหุ้นหรือการลงทุน การใช้จ่ายอะไรในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะต้องคิดวิเคราะห์นะคะ ถึงตัวความจำเป็นกันให้ดีๆ เป็นดาวคู่มิตรทางสติปัญญาก็หมายถึงเจ้าชะตาอาจจะต้องใช้ความรู้นะคะ ใช้สติปัญญา ใช้ความคิดไตร่ตรองในมุมของตัวเหตุปัจจัยรายจ่ายต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในเรือนชะตาของตัวท่าน ก็เป็นดาวพฤหัสที่อาจจะมาทั้งให้คุณ แล้วก็ให้โทษกับเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องวางแผน แล้วก็คิดนะคะให้ดีๆในมุมของตัวรายจ่าย อาจจะมีเหตุเรื่องของการเสียทรัพย์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ในวันที่ 14 15 กุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ประเด็นความขัดแย้งระหว่างท่านกับคู่ครองก็อาจจะมีเกิดขึ้น บางทีอาจจะเป็นประเด็นข้อถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ในช่วงของวันที่ 16 17 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเดินทางไกลก็อาจจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา บางท่านก็อาจจะเป็นเกณฑ์ของการเดินทางระหว่างท่านกับคู่ครอง หรือระหว่างท่านกับหุ้นส่วน ตลอดจนในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคู่ครองของตัวท่าน ถึงจะส่งผลเรื่องของความเจ็บป่วย ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของ2วันนี้นะคะ ในวันที่ 18 19 20 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเดินทางไกล การงาน หุ้นส่วน ตลอดจนคู่ค้าคู่สัญญา ก็อยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ มีโอกาสเข้าไป ติดต่องานนะคะ หรือมีโอกาสเข้าไปทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ในช่วงระยะเวลานี้ เรียกว่าจะมีโอกาสทิศทางในด้านดี ต้องรู้จักใช้คำพูด ต้องรู้จักเวลาที่ต้องเข้าไป ถ้าพูดดีซะแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในมุมของตัวการงาน การติดต่อแล้วก็การเจรจาค่ะ ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ดาวพระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ เป็นภพพันธุของเจ้าชะตา ในช่วงระยะเวลานี้ทิศทางของสุขภาพหรือความเป็นอยู่ในครอบครัว โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะ เพราะพระเกศเองก็ให้ทิศทางในมุมของความ ไม่แน่นอนนะคะนะ ถ้าท่านใดนะที่มีผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมีความเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วงนี้ก็ต้องดูแลใส่ใจระมัดระวังนะคะ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ในช่วงที่นะคะดาว อังคารโคจรอยู่ในราศีธนูมันเป็นภพวินาศแก่ตัวราศีแล้วก็ลัคนาของตัวท่าน ก็หมายถึงสุขภาพของผู้ใหญ่คนในครอบครัว ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ค่ะ ในวันที่ 21 22 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้ทิศทางของตัวการงานก็มีความโดดเด่นนะคะ มีโอกาสได้ร่วมงานกับคนที่มีเขาเรียกว่าความรู้ความสามารถตลอดจนในช่วงระยะเวลานี้ทิศทางของการงานในมุมของการค้าขายการติดต่อการเจรจาจะมีช่วงเวลาแล้วก็จังหวะที่ดีค่ะ หุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าตลอดจนเพศตรงข้ามจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาแต่อาจจะมีอุปสรรคความขัดแย้งบ้างก็อาจจะเกิดขึ้นตามลักษณะของตัวการงานที่อาจจะมีความไม่เข้าใจกันมีประเด็นถกเถียงมีประเด็นเรื่องของตัวปัญหาแต่ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เจ้าชะตาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือแก้ไขสถานการณ์นั้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ทับลัคนาหรือเรือนชะตาของตัวท่าน ดาวศุกร์นี้นะคะก็เป็นดาวที่ครองอยู่ในภพของความเป็นปุตตะ และครองอยู่ในภพของความเป็นตัวกัมมะ เมื่อโคจรเข้ามาทับเรือนชะตาก็จะส่งผลทำให้ทิศทางของตัวการงาน ในช่วงระยะเวลานี้ก็มีความโดดเด่น อาจจะเป็นช่วงที่มีงานใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างที่จะมาก แต่ลักษณะของงานในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะเป็นงานที่เรียกว่าไม่ตรงกับความสามารถ หรือเป็นงานที่อาจจะสร้างภาระความหนักใจให้กับเจ้าชะตา เพราะว่าดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนที่ครองอยู่ในภพของความเป็นปุตตะ แล้วก็กัมมะ โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาของความเป็นศัตรูก็คือดาวเสาร์นี่เอง ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเรียกว่างานที่เจ้าชะตาจะได้รับหน้าที่ได้รับมอบหมาย จะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับความรู้สึก บางทีอาจจะเป็นช่วงที่การทำงานค่อนข้างที่จะไม่สนุก แล้วก็ไม่ค่อยที่จะแฮปปี้สักเท่าไหร่นะ แต่ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องใช้ความอดทน บางครั้งเราอาจจะได้งานที่ไม่ตรงกับความสามารถ หรือเป็นงานที่มาพร้อมความกดดัน แต่ถ้าวันนี้มันก็เป็นอาชีพที่ทำให้เรามีรายได้ในการเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว เราก็อาจจะต้องอดทนแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับตัวงานนั้นให้ได้นะคะ ในวันที่ 23 24 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้โชคโอกาสนะคะ ก็จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม จะนำพาโชคแล้วก็โอกาสในด้านดี ส่งผลกับเจ้าชะตาได้โดยตรงค่ะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของของขวัญของกำนัลที่อาจจะได้จากคนรักก็ดี หุ้นส่วนก็ดี หรือคู่ครองของตัวท่าน ตลอดจนเพศตรงข้าม ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ 25 26 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง อุปสรรคปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับตัวคู่ครอง อุปสรรคความขัดแย้งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นในมุมของตัวการเงิน รายได้ หรือเขาเรียกว่าทรัพย์สินนะคะ โดยเฉพาะ ในมุมของตัวการเงิน อาจจะมีเรื่องราวของความขัดแย้งกัน ความคิดเห็นอาจจะไม่ลงรอยกัน ภาระค่าใช้จ่ายก็ส่งผลทำให้ในช่วงระยะเวลานี้ สภาวะอารมณ์ของความหงุดหงิดความรำคาญใจ ก็อาจจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาได้ค่ะ ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่านค่ะ ดาวอังคารนี้ก็เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะแล้วก็ภพของความเป็นพันธุ เมื่อโคจรเข้ามาทับเรือนชะตา ก็ให้ทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับผู้ใหญ่ เพราะว่าดาวอังคารกับตัวดาวเสาร์ก็เป็นคู่ศัตรูกัน บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เลือดตกยางออก หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีโชคลาภที่ได้จากการสูญเสียความเสียหาย เป็นโชคลาภที่อาจจะเข้ามาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ ตามลักษณะที่ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนชะตาของตัวดาวเสาร์ค่ะ ถ้าเราดูมาถึงจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีดาวทั้งหมด 4 ดวง โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาของชาวราศีมังกร ดาวแต่ละดวงก็จะให้ผลที่แตกต่างกัน มีทั้งด้านดี แล้วก็มีด้านที่ต้องระมัดระวังค่ะ ในวันที่ 27 28 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังอุปสรรคปัญหา ความขัดแย้งกับคู่ครองคนรักของตัวท่าน อาจจะมีปากเสียงมีความไม่เข้าใจกันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วง 2 วันนี้นะคะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมังกร และลัคนาราศีมังกรค่ะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลาย ๆ ท่านจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ